เนื้อ เจอกับ ซีฟู้ดนะฮะ จะไปครับผม แซ่บ
ของผมตอนนี้ครับ
อะไรฮะ
ไข่ครับไข่ตอนๆเลย
ไข่ล้วนๆอันนี้ก็
อืม
รวมมิตรนะฮะรวมมิตร
อืม
ถามความเห็นหน่อยครับว่า
ว่า
คิดว่าจะต้องเขียนเนื้ออีกไหมครับ
ดูทรงหน้าเขียนเพิ่มละมั้ง
หรือ ต้องเพิ่มแหละฮะ
ต้องเพิ่มฮะ
โอ้นึกว่าอิ่มแล้วอะไรครับเนี่ยยังไม่ได้ครึ่งกระเพาะเลย
ยังฮะยัง
เบาไฟหน่อย
พร้อมจะตำกัน
เนื้อ เฮ้ยนุ่ม
อืม
เนื้อยังนุ่มเลย ไม่ได้มีแค่หมูนะ
เอามาไฮไลท์ละ
ไม่คือพี่กำลังดูว่าเขียนไป4
มาได้แค่นี้
อ๋อมันแค่ วางทับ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 
ได้อืมเต้าหู้
จริงๆมันอาจจะเยอะแล้วก็ได้นะ แบบกินจริงๆอ่ะ
ได้
ตอนเราใส่ในหม้อ